มันก็จะรับหมับเข้าทันที ดีชั่วไม่รู้ทั้งสิ้น เพราะมันเกิดมาเพื่อรับ จิตลักษณะนี้จึงคือ สิ่งที่เป็นจอมติด จอมยึด จอมเกาะ จอมดูด จอมสั่งสม จอมพัฒนาให้ตนใหญ่ ให้ตนโตเก่งที่สุดในโลก และสิ่งที่พัฒนาก็ไม่ใช่อะไรที่ดิบดีบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วย สิ่งนั้นคือความเห็นแก่ตัวนั่นเอง ที่เรียกว่าตน ถ้าใครไม่รู้เท่ารู้ทัน และไม่ระวัง ไม่หัดทำลายอำนาจการเกาะการติดการยึดการดูด ให้ได้จริงๆ จนเก่ง จนไม่ยอมให้มันทำงานดูด ทำงานติด ทำงานยึดได้แท้ๆจริงๆ ก็จะไม่มีทางรอดพ้นการเกิด หรือรอดพ้นการเป็นตัวตน หรือไม่มีทางหมดสิ้นจิต หมดสิ้นเชื้อวิญญาณลงไปได้เลยตลอดกับกัน เพราะฉะนั้น มหากุศลจิตที่จะเอามาใช้เพื่อทำลายจิตอวิชชาตัวแรกนี้ จึงคือโสภณจิตตัวที่หนึ่งที่เรียกว่า โสมนัสสหคตัง ญาณสัมปยุตตัง อสังขาริกัง ซึ่งเป็นจิตที่น่ายินดีแล้ว ทั้งประกอบไปด้วยความฉลาดขึ้นมาหน่อยแล้ว หรือต้องประกอบไปด้วยการรู้บ้างแล้วล่ะ ในวงเล็บ ญาณสัมปยุตตัง แม้จะยังไม่แจ้งเหตุแจ้งมูล หรือยังไม่รู้เขาเงื่อนที่มันมาเป็นตัวการสำคัญให้เราเกาะเราติดเรายึดก่อน ในวงเล็บ อสังขาริกัง ก็เพราะเพิ่งเป็นจิตตัวแรกที่เริ่มบทบาท พอมีผลในวงเล็บวิบาก ก้าวต่อมา กุศลวิบากจิตที่จะนำมาใช้จึงคือ โสมนัสสหคตัง สันติรณจิตตัง ซึ่งเป็นจิตที่รู้ดี เห็นดี ยินดีแล้ว จิตที่เต็มใจจะทำงานนี้แล้ว ในวงเล็บ โสมนัสสหคตัง และทำงานพิจารณาตรวจสอบค้นคว้าเลยทีเดียว เรียกว่าวิตกวิจารก็ได้ เรียกว่าธรรมวิจัยก็ได้ ในวงเล็บสันติรณจิตตัง บัดนี้จิตจึงจะสูงขึ้นมาเป็นโสมนัสสหคตัง ญาณสัมปยุตตัง สสังขาริกัง คือเป็นโสภณจิตที่สูงขึ้น มีการรู้เหตุหรือรู้ต้นเขาที่มาเป็นตัวการสำคัญให้เราเกาะเรายึดติด คือเกิดสสังขาริกังขึ้น และเหตุหรือเขาเงื่อนแห่งจิตที่ทำให้เราก่ออกุศลอยู่ไม่รู้แล้ว หรือก่อเกิดไม่รู้วาง ก็เพราะโมหะมูลจิตนี่แหละเป็นต้นเหตุใหญ่ เราจะเริ่มเกิดไม่เฉยเสียแล้ว และไม่แน่ใจในจิตที่ซื่อๆเด๋อๆ เอาแต่เกาะ เอาแต่ติด เอาแต่ยึดตะพืดไปเสียแล้ว ก็จะเริ่มเป็นจิตวิจิกิจฉา คือโมหะมูลจิต ก็จะขยับเป็นต้องคิดต้องลังเล ต้องไม่แน่ใจขึ้นมานั่นเอง เรียกว่าอุเปกขาสหคตัง วิจิกิจฉาสัมปยุตตัง อันหมายความว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีพลังงานรับรู้แล้วรีบเกาะ รีบดูด รีบติดอย่างหน้าเฉย ตาเฉยไปอย่างเก่านั่นแหละ ก็ชักจะมีการยับยั้ง มีการชั่งใจ มีการตรวจ มีการไม่แน่ใจเกิดขึ้น มีการไม่สนิทใจเหมือนก่อนนั่นเอง แต่มันก็ยังจะไม่พ้นสงสัยไปได้ง่ายๆ จนกว่าจะเรียนจะรู้จะได้ข้อมูล ได้ความรู้มาครบพอลงตัวเต็มรอบไปแต่ละเรื่องแต่ละมุม เช่น แต่ก่อนเป็นผู้สะสมอกุศลจิต เพราะคิดเห็นตามๆเขา ในวงเล็บทิฏฐิคตะสัมปยุตตัง ทั้งๆที่ไม่รู้ แสนจะไม่รู้ว่ามีเหตุมีผลอะไร มีอะไรเป็นมโนปุพพังคมาธรรมา คือมีอะไรอยู่ในจิตอยู่ก่อน เป็นเชื้อ เป็นเขาเงื่อนชักจูง ในวงเล็บอัจฉตะ หรือว่ามีเหตุนอกจากวัตถุข้างนอกเป็นเหตุ ในวงเล็บพาหิระพหิทธะก็ไม่รู้ ในวงเล็บอสังขาริกัง แต่เขาว่าดีก็ดีกับเขา ในวงเล็บโสมนัส เขาพาอยากได้อยากเอาก็ตั้งหน้าตั้งตาอยากเอาอยากได้ไปตะพึด ในวงเล็บโลภะ จิตตัวนี้จึงเป็นโลภะมูลจิตที่ชื่อว่าโสมนัสสหคตัง ทิฏฐิคตะสัมปยุตตัง อสังขาริกัง หมายความว่าเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีพลังงานรับรู้ แล้วยินดีเลยไม่ขัดข้องเลย ในวงเล็บโสมนัสสหคตัง คิดเห็นตามเขาไป เข้าใจตามโลกไป ยึดเอาความเข้าใจอย่างนี้เป็นตัวเป็นตนลงไปด้วย ในวงเล็บทิฏฐิคหสัมปยุตตัง แม้จะไม่รู้เหตุรู้เขา ไม่เข้าใจสิ่งชักสิ่งจูง สิ่งดุลสิ่งดันอะไรทั้งนั้น ในวงเล็บอสังขาริกัง แต่จะสั่งสมลงเป็นจิต ความไม่รู้ อวิชชา หรือโมหะมูลจิตดังนี้เอง เป็นเหตุในวงเล็บสสังขาริกัง ให้สั่งสมอกุศลจิตใส่ตนอยู่ร่ำไป เมื่อเกิดโมหะก็จึงเป็นผลให้เกิดโลภะในวงเล็บดังอธิบายมาแล้วเป็นสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนกันอยู่ ต้องทำความเข้าใจดีๆ และเมื่อเกิดโลภะโดยไม่สมใจในโลภะนั่นแล จึงเกิดผลเป็นโทสะหรือพยาบาท โทสะหรือพยาบาทยิ่งแรงเท่าใด โมหะก็ยิ่งมากมาย มืดหน้ามากเท่านั้นเท่านั้น สภาพหมุนรอบเชิงซ้อนดังนี้แหละ ที่มันทำให้จิตให้วิญญาณสั่งสม ทับถมเข้าไปแล้วแล้วเล่าๆมากมาย และแม้อกุศลจิตทั้งหมดที่จะเกิดจะทับถมสั่งสมลงไปมากขึ้นมากขึ้น ก็เนื่องมาแต่อเหตุกจิตที่เรายังไม่รู้เท่ารู้ทันมันนั่นเอง เป็นเหตุแท้ เป็นสังขาริกังอยู่ แม้แต่ที่เป็นอกุศลวิบากจิต อันเนื่องมาแต่ตา หู จมูก ลิ้น กาย และเป็นทุกข์ หรือแม้จะไม่เป็นทุกข์ จะเฉยเด๋ออยู่ ในวงเล็บ อุเปกขาสหคตัง สัมปติชนะจิตตังก็ตาม ก็ยังล้วนเป็นสังขาริกัง หรือล้วนเป็นเหตุเป็นเรื่องชักชวนดุลดันให้เกิดอกุศลจิต อันเป็นโลภะ โทสะ โมหะ หรือเป็นทุกข์อยู่ทั้งสิ้น ทุกข์ดังกล่าวนี้คือนรกหรืออบายภูมิ จิตใครมีทุกข์ มีความทรมาน มีความทนได้ยาก มีความปรารถนาสุข หรือไม่รู้ตนว่าตนอยู่ในสภาพดีแล้วอย่างไร นั่นแหละคือความเป็นสัตว์นรก จงรู้จักสัตว์นรกให้ดีๆ มันอยู่ในคนเป็นๆนี่แหละ อย่าไปหลงเลอะว่าเป็นตัวตนที่ล่องลอยอยู่ในถิ่นในแดนแคว้นไหนเลย มันคือจิตในจิต คือเวทนาในเวทนา ในวงเล็บทุกขเวทนาของเราเองนี่เองแท้
ใครรู้แจ้งรูปนาม
ๆ ของจิตเจตสิกรูป
เข้าใจชัดเป็นอาการ
ลิงคะนิมิตอุเทศได้ถูกตัวถูกตนแท้ และเห็นทุกขเวทนาในจิตของเราได้จริง ผู้นั้นก็เป็นพระอริยะนั่นแหละ คือผู้เห็นทุกขอริยสัจแท้ เห็นได้ที่จิตเข้าใจทุกขเวทนา อันคือการรู้ตนว่าตนนั่นแหละกำลังเป็นสัตว์อบาย ตนนั่นแหละคือผู้กำลังตกนรกอยู่ในปัจจุบันนั้นเทียว เป็นสัตว์นรกที่แท้จริงขั้นปรมัตถธรรมแท้ๆ จงทำความเข้าใจในสัตว์นรกของปรมัตถสัจจะให้ได้ว่า มันเป็นเรื่องของจิต เจตสิกรูป หรือกายเวทนาจิตที่เกิดอยู่เดี๋ยวนี้ณบัดนี้ ในกายยาวาหนาคืบกว้างศอกพร้อมสัญญาและใจของเรานี่เอง อย่าไปมัวหลงสัตว์นรกที่พูดเป็นอดีตเป็นอนาคตกัน
อันไม่ใช่หลักของโลกุตระกันนัก
หรือยิ่งไปพูดกันเป็นปุคลาธิฐาน ปั้นรูปสมมุติร่างกันเป็นตัวประหลาด
เป็นสัตว์พิลึกพิลือต่างๆนานา
อันเกิดจากอาจารย์ต่างๆท่านเจตนาปั้นอุทาหรณ์ให้เห็นง่ายเข้าใจได้เป็นการเทียบเคียง แต่ผู้ฟังที่ยึดเอาอุทาหรณ์ไป ก็เอาไปซะชนิดเป็นตุเป็นตะ จนหลงปรมัตถ์หันไปยึดได้แต่สมมุติสัจจะหรือปุคลาธิฐานกัน ก็จงรู้เท่าทันสมมุติสัจจะนั้นๆให้ได้ว่า มันเป็นรูปจริงหรือเป็นรูปอธิบายความหมายกันแค่ไหนและแม้แต่สมมุติสัจจะขั้นอดีตอนาคต มันก็ยังจะต้องรู้ให้เป็น
ปรมัตถสัจจะ
กันให้ได้ว่า อดีตหรืออนาคต มันก็เป็นเรื่องของอดีตและอนาคต มันไม่ใช่ปัจจุบัน เพราะปัจจุบันนี้เราเป็นคน จิตมันยังมีกายหยาบเป็นคน ทว่าจิตสิ มันมีอารมณ์ มีกายทิพย์เป็นสัตว์นรกขึ้นมาในปัจจุบัน แม้คราใด ก็ให้รู้ให้ได้ ดับให้ได้ในครานั้นในปัจจุบันนั้นๆอารมณ์สัตว์นรกนั้น กายทิพย์สัตว์อบายนั้น อยู่ในตัวเราขณะที่เกิดนั้นๆ เป็นอยู่นั้นๆจริงๆ ขณะใดมันโลภะ นั่นแหละคือมันเป็นเปรตแท้ๆ คืออยากอยู่ร้อนๆ ขณะใดมันโทสะ นั่นแหละคือมันเป็นสัตว์นิรยภูมิแท้ๆ คือมีทุกข์อยู่เร่าๆ ขณะใดมันโมหะ นั่นแหละคือมันเป็นเดรัจฉานแท้ๆ คือโง่อยู่ มืดบอดอยู่ หรือขณะใดมันรู้ตัวอยู่แท้ๆว่าจิตของตนกำลังโลภะก็ดีกำลังโทสะอยู่ก็ตามแต่ตนก็ยังข่มฝืนหยุดซึ่งโลภะนั้นก็ไม่ได้ข่มฝืนห้ามโทสะนั้นให้หยุดก็ไม่ลงนั่นแหละคือมันเป็นอสุรกายเป็นผู้ยังมีอินทรีย์อ่อนมีพละไม่กล้าไม่แข็งยังแพ้อำนาจต่ำยังสู้สัตว์นรกไม่ได้ในวงเล็บอสุรายังให้ความเป็นสัตว์นรกครอบงำอยู่ตนก็ยังได้ชื่อว่าสัตว์นรก สัตว์นรกหรืออบายภูมิแท้ๆจึงคืออกุศลจิตสามหมู่อันคือจิตที่เป็นโลภะจิตที่เป็นโทสะจิตที่เป็นโมหะนี้นั่นแหละหรือโลภะมูลจิตใดโทสะมูลจิตใดโมหะมูลจิตใดยังกล้าแข็งยังหยาบใหญ่อยู่ในวงเล็บ
วิติกกมกิเลส
ก็คือสัตว์นรกใหญ่ถ้าหยาบน้อยลงอ่อนแรงลงมาขั้นกลางในวงเล็บปริยุทธานกิเลสก็คือสัตว์นรกขนาดกลางถ้าเหลือเศษธุลีแล้วอ่อนแรงเบาบางมากแล้วในวงเล็บอนุสัยกิเลสก็คือสัตว์นรกขนาดเล็กสุด จงเรียนรู้สัตว์นรกที่เป็นปรมัตถธรรมให้ถูกตัวถูกตนแท้ๆให้ได้เทิน จึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิแท้แล้วจะได้ระวังไม่ให้เป็นสัตว์นรกบงการตนให้ก่ออาชีพเป็นมิจฉาอาชีโวไม่ให้สัตว์นรกสั่งตนทำงานทำการด้านกายกรรมใดที่เป็นมิจฉากัมมันโตไม่ให้สัตว์นรกสั่งตนพูดเปล่งวาจาออกมาเป็นมิจฉาวาจาหรือแม้จะคิดจะนึกใดๆก็จะได้ระวังให้มีสติมีความพยายามเพื่อไม่ให้เกิดมิจฉาสังกัปโปสตินั้นความพยายามนั้นจึงจะเป็นสัมมาสติและสัมมาวายามะ ผู้มีสติเป็นกำลังใหญ่มีสติเป็นอำนาจกล้าในวงเล็บสตาทิปเตยะมีสัมมาทิฏฐิเป็นปัญญาที่อยู่ในทิศทางที่ถูกทิศทางที่เรียกว่าโลกุตระแท้ๆในวงเล็บ
ปัญญุตตระ
ดังนี้ก็ย่อมจะมีวิมุตติเป็นที่หวังได้สมาธิที่ตั้งลงก็เป็นสัมมาสมาธิหรือจิตของเราก็จะเป็นอธิจิตแท้ๆเป็นจิตยิ่งจิตสูงจริงๆอันเรียกว่าโลกุตระจิตคือจิตที่เดินสู่ทิศนิพพานจริงๆ เพราะฉะนั้นเมื่ออกุศลวิบากจิตของผู้ใดเริ่มตั้งตนพิจารณาอารมณ์แห่งตนเริ่มจับจิตจับเวทนาของตนเข้าได้บ้างเป็นอุเปกขาสหคตังสันติรณจิตตังซึ่งเป็นชื่อของจิตอเหตุกจิตดวงที่เจ็ดดวงสุดท้ายของหมวดที่ยังเป็นทุกข์ในวงเล็บหมวดอกุศลวิบากจึงคือจิตดวงที่เริ่มเชื่อมโยงเข้าไปหาอเหตุกะกุศลวิบากจิตคือเริ่มจะเข้าใจในสภาพธรรมที่แตกต่างในวงเล็บลิงว่าทุกขเวทนาเป็นไฉนรสอาการหรืออารมณ์มันแตกต่างกับสุขเวทนาอย่างไรก็คือ
เริ่มมีธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์
หรือเริ่มเป็นวิตกวิจารณ์กันทีเดียว ผู้รู้รูปจิตในวงเล็บรูปาวจรจิตออกปานนี้ก็นั่นแหละคือผู้เข้าใจในอเหตุกะจิตมันก็อยู่ในรูปในรอยเดียวกันและจะอธิบายเป็นลักษณะฌานว่าเป็นฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างไรมันก็ไม่ใช่เรื่องน่างงตรงไหนเมื่อเข้าใจได้ว่าสันติรณะนั้นก็คือวิตกวิจารหรือธรรมวิจัยในวงเล็บธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เราดีๆนี่เองที่เป็นจิตของตนพิจารณาเข้าไปจนถึงจิตในจิตของเราเองได้จริงมีสภาพจริงไม่ใช่นับเพียงทวารนอกแค่ตาหูจมูกลิ้นกาย แต่จับจิตได้จับเวทนารู้จนแจ้งอารมณ์เรียกว่าสุขในวงเล็บสุขเวทนาหรือทุกข์ในวงเล็บทุกขเวทนา ดังนั้นเมื่อไปรู้ไปเข้าใจรสเข้าใจรูปอยู่ในเวทนาในสัญญาในสังขารอันเป็นนามขันธ์ของตนออกปานนั้นจึงจัดภาษาเรียกว่ารูปจิตหรือสภาพที่ละเอียดลึกเบาบางเข้าไปอีกก็เรียกด้วยภาษาว่าอรูปจิตซึ่งมันก็คือสิ่งที่ถูกรู้อันคือรูปนั่นเอง ทว่าเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งบางเบายิ่งไปอีกเป็นระดับเท่านั้นจึงไม่น่าฉงนและจะไม่ผิดสภาวะไปแต่อย่างใดสำหรับผู้จับสภาวะจริงๆได้ ภาษามันมากบัญญัติมันเยอะอย่างนี้แหละที่ทำให้ผู้ศึกษาต้องลำบากยากเย็นเหลือแสนที่จริงก็มีแต่เรื่องรูปกับนามเท่านั้นจริงๆ จิตผู้ยังมีโลภะโทสะโมหะเมื่อสมใจตามสังขาริกังในวงเล็บสมุทัยแท้ๆคือ เสพสมสุขสมได้ตามที่ตนติดตามที่ตนมีตัณหาหรือตนมีอุปทานอันเป็นตัวการชี้ชวนผลักดันให้แสวงหามาเสพ